ไม่ได้อัดคลิปซะนานเลยแหม่ตอนนี้ก็ได้เวลากลับมาในเกมโปรดเกมรักเกมที่เรารักเรียกง่ายๆว่าเกมหมานั่นแหละผมนึกว่าผมต้องไปเล่นอะไรนะไอ้ quest แบบไอ้ quest อื่นสิสรุปเพราะว่าเอาพูดตรงๆนะเพราะมัน stat เลยนะถึงกลับมาเล่นเนี่ย เอาจริงก็กะจะกลับมาตั้งนานแล้วเพราะว่าทอลิงมันไม่มีอะไรเลย ภาพสดใสนะเรื่องสุด dark <laughs> โอ้แค่เพลงมันก็ไม่ มันไม่ใช่เพลงแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เออมันต้อง sound งี้ดิมัน sad เดินเข้ามาแม่ง sound แปลกมาก
街中が綺麗に飾り付けされてるぞ。
ใช่วินบูมสวยกว่าเดิมอีกอ่ะสุดยอด
ウィンドブルーム祭のシーズンになると、
มีผู้ชายคนอื่น
いや、
<laughs> หรือเปล่า
やっぱりいい。
มาดูทรงมาดูใช่อ่ะ
ちょっと待てよ。
เออ
それって絶交ってことか？
ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรออ้าวแค่เพื่อนเหรอครับ
俺は君。
ฉันจะไปหาผู้ชายที่น่าสนใจจากไหนดี
魅力的な男性ってどこにいるのかしら。
<laughs> กุ้มเรื่องนี้เหรอมีเรื่องหาเรื่องให้กูอีกแล้วเหรอ ทฤษฎีลวงบทสลับฉากที่4เฮ้ย ไอ้บทสลับฉากเนี่ยน่าโดนสุดละเฮ้ยเธอตื่นเต้นจังวะอ๋อเชี่ยลืมไปไม่ใช่ Wuthering Waves นี่หว่าที่จะวิ่งไต่ขึ้นไปแล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะจะทำก็ทำได้แต่ไม่ทำเรื่องใหญ่แน่เลยหัวพวกกองกำลังหัวหน้ามาเต็มไปหมดเลย อัลเบโดไม่อยู่
あ、
เพราะคนที่โดนตัดสินคือไอ้เฮียนั่นแหละตัดสินคดีให้กับ
そういえばそうだな。
セピロス騎士団調査
อัลเบโด มันทำอะไรลงไปวะ
ジン。
ชิบหายแล้วอัลเบโดไปทำอะไรมาเนี้ย
ついてきてくれ。
11日前の深夜、
แล้วทำไมมันนั่งลอยโต๊ะอย่างนั้นวะ
被告人がモンド城の正門から南東に行ったところで、
ไหนบอ กเป็นจุดที่จะเปิดเผยทุกอย่างทำไมมึงทำอย่างนี้ล่ะเนี่ย
何か大きな物体を引きずっていた姿が目撃されています。
โอ้ชีวิตเพิ่งดูโคนันมามันก็ต้องอย่างนี้แหละเออพยานพื้นฐานพยานไม่มี
でしたら。
守ること。
ทำไมหน้าอัลเบโดมันแปลกๆวะ
もし僕が人を殺したのなら、
มัน ทำไมหน้ามันกลมจน
その動機は？そして、
หลอนๆไงไม่รู้อ่ะ
錬金術師である僕なら、
เดี๋ยวนะถ้าจะทำลายศพแล้วทำไมเราไม่เล่นแร่แปรธาตุตรงนั้นไปเลยอ่ะ
犯人像に当てはまるか。
แล้วจะขนศพออกมาให้มันคนมันมองเห็นแล้วจับได้ทำแปะอะไรอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยคนเขามีเรื่องคุยประชุมกันเป็นวันก็ไม่ได้เหรอขนาดประเทศกูยังประชุมกันเป็นวันๆเลย <laughs> เอ้า
前日の午後から事件があった翌日の昼まで
แค่ไม่นอนวันเดียวนะมันไม่ตายหรอกก็ค้นคว้ากันไปเรื่อยมันไม่นอนอยู่แล้วใครมันนอนกันผมจะไม่นอนเลย
ずっと起きていたのでしょうか。
พอหาศพไม่เจอก็หาว่ากูอำพรางศพเลยเวรกรรมแต่เอาไวโดตอนนี้มาดูหลอนๆนะ <laughs> ไม่ค่อยดูอ่อนโยนเท่าไหร่วอสตาร์นัทครีฟเหรอใครวะวาร์ปกูไปเลยได้ไหมขี้เกียจเดิน อ๋อโอเค สอบถามกันเลยไม่ใช่คุณทำแล้วก็ spy เพื่อตามหาอัลเบโด จากนั้นคุณได้พูดเรื่องแปลกๆที่อ๋อที่อัลเบโดมี2คนใช่ไหม ผมเล่นมานานแล้ว Genshin เนี่ย 2-3 ปีอ่ะเออตั้งแต่เกมมันเปิดอ่ะ ใครมันไปรอเราอยู่ที่นี่วะ <laughs> โอเค
なんでこいつがここに。
เรารู้จักกันด้วยเหรอเขาชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้
もう忘れちゃったんですか？あ、
เอ๊ะเดี๋ยวนะรู้เหรอ
何のことでしょう。
รู้อะไรอ่ะ
酒場の良き友であり、
พอดีเวนติเป็นเพื่อนซีอ๋อ
街角に吹く自由な風でもある。
สมกับประเทศขี้เมาจริงๆไอเวนติ
それからウィンドブルーム祭が
อยากให้เรื่องทุกอย่างมาจบลงเพราะว่าจะไปแดกเหล้าต่อ
友人と共にお酒や歌を楽しめる素敵。おそらく
เยี่ยมจริง โอ้โห
第二審が行われるだろう。
สร้างคุณูปการให้มาสเตตโดยการขายเพื่อนนี่กูไม่เอานะอย่าบอกนะพี่แกจะวาด วงแหวนแปรธาตุทั่วทั้งมาสเตตอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โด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 โค ก็เป็นการเปิดบทไอ้เฮียนี่ไม่เราผิดทำไมไม่ปิดประตูไอ้เวรเอ
音が聞こえたので、誰。
オイラたちは
้ย
ジンだ。
ชิบหายละมันได้ยินแน่ๆเลย
そうでしたか。
ちょっと待った。
โลมีนปิดปากมันคอมันเลยคอมันสุดไม่รู้ปิด เฮ้ยแปลว่ามึงได้ยินใช่ไหม
じゃあ聞かなかったことに。
แต่ว่าชอบการเปิดบทของเกมนี้ตอนแรกนะมันเปิดมาโดยการที่เราไม่รู้เหี้ยมอะไรเลยอะเราไม่รู้เลยเลยจนในเนื้อเรื่องมันก็ทำให้เราสงสัยโดยที่เราไม่มีข้อเท็จจริงด้วยนะมันเป็นการโยนบทว่า อาเวโดมันผิดเว้ยแต่เราไม่รู้อะไรเลยนะแต่เป็นการบอกผู้เล่นแล้วว่าไอเนี่ยผิดเพราะงั้นพอเราเจอความจริงมันก็จะ ว้าวจึ้งมาก มันเป็นเทคนิคแหละเข้าใจได้อยู่ แต่ผมก็จะปล่อยจอยฮะปล่อยตัวปล่อยใจเล่นไปเรื่อยๆบางทีหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วซ้ำไปว่ามีฟังก์ชันนี้อยู่ด้วย
とは。
เฮ้ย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 
実に卑劣極まりない。
พูดงี้ไม่ถูกนะ พูดงี้ไม่ถูกนะสังเวยชาวมอนสเตอร์เพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ถูกนะเพราะแม่งทั้งโลกแม่งก็ทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
その場を離れてからも
ทำไมรู้สึกว่ามันหลอนกันทั้งมอนสเตอร์เลยวะ
毎日彼と話をしようとし。
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ อาเวโดไม่ได้ทำแต่ถ้าคนที่หน้าตาคล้ายอาเวโดทำมันก็อีกเรื่องใช่ไหมล่ะเฮ้ย มันต้องคาดหวังอะไรกับเราแน่นอนเลยปัดหิมะเหรอ เอ๊ ที่มีการเพิ่มเครื่องหมายใช่ไหมล่ะ
このメモを見つけたのは君だね、旅人。
<laughs> เอิม
地図にある
ใช่ครับใช่
3つ目の印の地点にも。
その説明を聞いた感じ、
ประเด็นก็คือมันไม่มีศพอยู่ในนั้นไง
とそこにも遺体があったんでしょうね。
アルベドは人に対して敵意を見せてないし、
ใช่ไหมเอาจริงอาเบโดองค์ชายชอบขาวของเราเป็นคนที่ฉลาดมากเพราะงั้นถ้าจะฆาตกรรมที่พวกมึงจับไม่ได้หรอกไม่ถ้ามึงรู้สึก
これといった異常も見られない。
その場所を指し示す証拠は地図以外に見つかっておらず、
กังขามึงต้องไปสืบเพิ่มไม่ใช่มาบอกโอ้ไม่มีเบาะแสแล้วครับผมแล้วคนอื่นเราก็ไม่รู้เลยแล้วเพราะงั้นเราจะตัดสินว่าไอ้นี่ผิดอ้าว
それの持ち主は被告人であるという。
อ๋อ
僕はそいつを殺して。
งั้นกูรู้ละใครฟื้นขึ้นมาและใครเป็นคนทำทั้งหมดนี่ รู้แหละ
瓜二つ。
ใช่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกูอีกร่างหนึ่งเลย
同じ姿。
งั้นต้องกลับคำให้การซะแล้วสิแล้วเรา
僕の証言を撤回する必要。
何ですって？
連れてきたぞ。
セピロス騎士団の。
เอ๊
このため私に矛先を変えたところで静粛に。
ไอ้นี่มันไม่ใช่เฮอร์ต้าตัวจริงนี่นะ หรือเปล่าวะ
ここ数年。
โอ้โหเชี่ยเปิดอย่างนี้เลยเหรอได้เลยการสังเคราะห์มนุษย์เกิดขึ้นแล้วทุกคนจะตื่นตระหนกชิบหายเลย
私を
ชิบหายแล้ว doppelganger เต็มเมืองกูเลย
あなたなら見分けられますよね。長年あなたに付き添ってきた。
เชี่ยแล้ว
見た目はまるっきり同じだが、
อย่าบอกนะว่าทั้งศาลนี่ก็เป็น doppelganger หมดเลยอ่ะ
話し方や表情を見るに。
เพิ่มเข้าไปตอนนี้ก็ทันนะเนี่ย
ルインの生命力から派生した。
ให้ฉันกดสตีน เดี๋ยว มึงช่วยดูคนที่มึงเอามีดจ่อด้วย
あいつらあの偽物をかばってるぞ。
พวกนั้นคือคนที่มีสิทธิ์กลายเป็นเทพแล้วมึงเอามีดจ่อ มึงจะสู้เขาได้วะ เดี๋ยวศาลนี่มันดูตลกเกินแล้วมึงจ่อไอ้คนที่แม่งกำลังที่มันจะไม่ใช่มนุษย์แล้วมันคือคนที่มี vision นะคือคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเทพอะแล้วแม่งตอนนี้คือแบบไอ้จ่อหน้ามันไอ้กูจะแทงเลยแทงเลย พวกมึงจะทำอะไรได้วะถามจริงเถอะอย่าบอกนะทั้งเมืองกลายเป็น
逃がしてはならない。
doppelganger หมดแล้วอะ
なんで街の中に魔物がいるんだ？
อะไรวะเนี่ย monster เต็มเมืองเลย อย่าแล้วมีคนมา อย่าทำร้ายฉันเลยขอร้องนะอย่าทำร้ายเวติเป็นควยเลยอ้าวนึกว่าชาวบ้าน
君たちだったんだ。
โอเคก็ไม่ต้องแสดง
な
<laughs> มังกรดูริสามารถเรียนรู้การปลอมตัวแล้วก็ส่งตัวปลอมเข้ามาในเมืองเพื่อแทรกซึม
結果、そこからまた、最近雪山に
เยี่ยมจริงๆ
長く滞在していた人たちも、
แล้ว monster ในเราก็สปายกับคลุมคลั่งแล้วบุกเข้ามาที่นี่เป็นเทพที่ผมชอบมากเลยนะบาเบโทสเนี่ย
町の人たち。
นอกจากเป็นเทพแล้วจะเป็นกันดั้มด้วย <laughs> เทศกาลคราวนี้ดูจะมันมากๆเลย
あれは雰囲気。
ของขวัญให้เทพแห่งลมบาเบโทสเยอาโด
封域の方を向かずに小声で喋れば、ひどくない？あれ？
โคตรเจ๋ง <laughs>
この声はもしかして
おい、
ถูกจับได้แล้วนั่นน่ะ
バレちゃったぞ。
<laughs> มันต้องแซงเป็นนี่มัน <laughs> นึกถึงโคนันที่จะอะไรอะไรอุ้ยคราวนี้พี่แกใช้วูฟเกรฟว่ะปกติพี่แกไม่ใช้ไม่ใช่เหรอ ว้าวหมดตี้ครับ ไปเลยซึบาสะ พี่แกไม่ทำแอนิเมชันนะแต่พี่แกพยายามเล่นกระฉาก ก็โอเคอะ ได้อยู่ ทุกที่ที่เป็นอย่างนี้หมดเลยนะตั้งแต่อินาซึมะก็เป็นที่นี่แล้วก็สปายก็เป็น ไหนต้องฮิวเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบาบาเลียนจะฮิวให้เองนะจ๊ะ บาบาเลียนจะฮิวให้เองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวบาบาเลียนฮิวให้ดีนะมาโอ้มาแสนนี่ก็อย่างอยุธยานะฮะประตูเข้าเมืองมันมีแค่อันเดียว ก็ดีนะผมเอมเบอร์บ้านไหนว่ายิงเป็นหมื่นเลย นี่คือกูยิงเด็กอยู่นะเนี่ย <laughs> กำลังยิงเด็กอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
騒ぎから頭を切り替えられていないんですか？
<laughs> ได้ยินเสียงเฮอตาตกใจจริง <laughs> สายลับเหรอใครวะ
それも想定内だよ。
อยากรู้จังเลย
それで、もし雪山の生物のつまり。
กระทืบให้ยับเลยเดี๋ยว บอกให้กูไปหายูล่าแล้วไอ้ที่กูเล่นอยู่มันคืออะไรยูลุยเหรอ โอเคช่วยชาวเมืองด้วยเหมือนกันนี่หว่าไอเราก็ไม่ได้เล่นเลยเฮีย เฮ้ยมี detail เว้ย detail ระหว่างเล่นโอ้ลุงนี้ตอนแรกเล่นก็ดีอะ แหม
ウィンドブルーム祭中に
นานแล้วนะที่ไม่ได้ช็อตไข่ในงานเทศกาล
こんなにビヤビヤしたのは久しぶりだわ。
แล้วปกติเขาต้องช็อตไข่เลยเหรอเจ๊โอ้เลเซอร์
くあることでしょ。あの人はソロン派の心優しい教授だから。ええ。
ได้อาจารย์ดีนะ อาจารย์เป็นเจเลย กูว่าการช็อตไฟฟ้ามันคงไม่อ่อนโยนเท่าไหร่หรอกนะบอกตรง
だって体を動かすのは、ええ。
ที่แท้ก็ช็อตแชร์ไฟฟ้ายังอ่อนโยนพ่อช็อตไฟฟ้ายังอ่อนโยนอะไรวะ
だって体を動かすのは。
มั่วแล้ว
みんなを支援するために回っているんだ。
มาได้ไงเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรมาช่วยพอดี
クレアがいなくなってしまったの。
คลีหายอะโทษทีหายปุ๊บเลยเอาคลีมาช่วยแล้วเหรอน้องคลีไม่ได้เห็นตั้งนาน
それな。ほら、足が速いって言っただろ。
เห็นไหมล่ะเด็กคนนี้วิ่งไวจริงๆระเบิดที่มันแรงจริงๆ
クレアに任せ。それじゃ、火花騎士に。わあ、
โอ้ยยูล่ายิ้มเหรอวะ
クレアを頼ってくれ。
กรีด กรีดเลยยูล่ายิ้มเนี่ย โอเคกลับไปที่ใจกลางของเมือง จริงๆมันเดินทางได้เร็วมากนะถ้าเราใช้ลมเนี่ย กลัวไม่เร็วแล้วพอๆกันนะ นี่คือตัวละครที่เล่นได้เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยว้าว
今回の防衛作戦が成功したのは。
というね。
เป็นเด็กขี้แงนี่เอง โอ้โห
ドゥリンの製造場に立たせたことは、
นี่ดูรินเป็นเด็กขี้แงสินะเนี่ยไม่ใช่มังกร
ドゥリンが2
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
そうか。さっ
ย้ายไปหน่วย7ในต่อสู้เมื่อกี้ทำลายตรงนี้ตระเวนใช่ไหมเป็นไงราบรื่นดีเปล่า
隊に転属したことについて話していた。今回、うん。
ราบรื่นอู้
一つ聞きたいのだが。
แล้วมาทำไมมาทางนั้นล่ะฮะ
なぜもしか。
เอ๊ะทำไมไม่ได้ยินนะทำไมไม่ได้ยินทำไม
戦闘中、
แม
急な計画変更は何。
่
度も行
หนีไม่พ้นหรอกจ้า spy อยู่นี่นี่เองเรียบร้อยมึงโดนแน่
動くな。
เจอตัว spy แล้วจ้าดีแล้วที่ spy แม่งเป็นแค่แบบ NPC อ่ะไม่ดูจากชื่อยังไงก็น่าจะเป็นตาลุงแก่ๆหนวด firm ๆแน่นอนมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
いろんな場面で
แต่มันต้องเท่กว่านี้สิวะ
空気を読まずに上例だ。
ชอบปล่อยมุกเหรอมันก็เท่แหละแต่รู้สึกว่ามันต้องเป็น character ที่เล่นได้สิวะ
ああ。
เพราะมึงรู้จักเขาอะแต่กูไม่รู้จักอะ
この階段。
เฮ้ยจริงเหรอ แม่มันจะกลับมาที่นี่
もう一度お願いするよ、
เฮ้ย
ウェンティ。
ใครจะกลับมา
階段を開いてほしい。
โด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 โค ถ้าใช้อันนี้ก็ต้องเจออลิสดิเสียงจากสายลม
あれ、その声。
เอ๊ะ วาก้าใช่ไหมชิบหาย <laughs> เดี๋ยวนะบาไปโทษเหรอ
ファルコ、かけ間違えちゃった。
อ้าวต่อผิด
悪かったね、ファルカ。
มันต่อผิดได้ด้วยเหรอวะ
今急が。
บอกให้กูไปหยิบเงินเองแต่สัญญาณมันตัดไปก่อน what the fuck เอา แล้วเงินซ่อนอยู่ไหนอะ
かっただろ。
ปะโถเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วไม่มีใครคิดแล้วว่าไงเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นหรอกมันบอกว่าบาไปโถแหละไม่มีใครจีนก็รู้ใช่ไหม จีนรู้ใช่ไหมจีนรู้แหละนั่นไงกูว่าแล้วอลิส
こんにちは、ウェンティだよ。
เปิดตัวอลิสหรือเปล่านะ
そういった名前の友達は知らないけど。
โทษทีนะไม่รู้จักคนชื่อเวนติเลย <laughs> โอเคแปลว่าจีนรู้แล้วถ้าพูดขนาดนี้คนที่กล้าหาญคือยังไงการเจอกับพวกมึงนี่มันน่าจะเสี่ยงอะชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
はい、みんな。
อะ มันต้องอย่างนี้ทุกทีสินะมันไม่เป็นโมเดลให้อย่างเงี้ย มันไม่ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ทุกทีใช่ไหม แม่งเอ้ยมึงต้องเป็นความลับขนาดนั้นใช่ไหมฮะอยากเห็นหน้าเจ๊มันผิดตรงไหนกูว่าแล้วต้องเป็นตัวแบบนี้ต้องเป็นแบบ นี้ ต้องเป็น แล้วเจ๊อยู่ไหนหมวกเจ๊แม่งโคตรเหมือนอีโมนาเลย โดโดโคขนาดยักษ์เลยทีเดียว
可愛くない？ほら、
ไม่น่ารักเหรอดูส
ドドコ専用の帽子もあるのよ。
ิ มีหมวกด้วย โมเดลเจ๊กูผิดมากเลย แล้วเวลาอีคีมันจะโตวะเนี่ยอีกนานแล้วไม่เป็นเอล
そういえば。
คือเธอจะไปอยู่ในร่างอีมังกรตัวยักษ์นั่นน่ะนะ เอาจริงดิ เชี่ยวิวัฒนาการ ทางจิตใจและร่างกายแบบโคตรวุ่นวายอ๋อดูลินที่หมายถึงดูลินตัวนี้เหรอเอ้าเชี่ยกูนึกว่าดูลินจริงๆอ๋อดูลินตัวนี้เหรอว้า
うん。
ถ้าใครที่ไม่รู้จักไม่รู้ในเรื่องมาเล่นอันนี้นะงงแดกเลยอีมังกรนี่คืออะไรอลิสคือใครเป็นยังไงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยต้องคนที่รู้เรื่องอะ <laughs> เยี่ยมชมห้องลึกลับเดี๋ยวไอ้ตอนนี้มันที่เปิดไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
お前を人間にするのって。
ไอ้ห้องปริศนาห้องดนตรีอ่ะห้องการแสดง <laughs> ถ้าเปิดต้องมาล่างนี้อ่ะ <laughs> ล่างมีเยอะแยะ
みんなとは
ใช่ผมต้องการสร้างชีวิต
生命を創造しようとしてるのね。
แต่ปกติต้องใช้ศิลานักปราชญ์ในการใช้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเรามีดูรินจากนิทานที่มีวิญญาณเพราะงั้นไม่มีปัญหาครับอ๋อที่บอกกัดก่อนแล้วก็บ้าคลั่งในหนังสือก็คือพวกนี้นี่เอง
作られた体は金庫腐敗。
許してくれる。
ครับครับครับยกโทษให้ครับผมต้องถามไพมอนไพมอนไปไกลไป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 ไกลเฮ้ยยกโทษให้ครับยกโทษให้ครับผมไม่มาผมมาไปมอนเงียบเงียบเงียบดูมินดุเลยเงียบ <laughs> ดุเงียบไป อย่าถืออย่าหือ มึงไม่ได้ให้กูเรียกกูสาวไปอ่ะ แต่กูเล่นมากูเพิ่งเห็นแอนิเมชัน นี่มันไม่ใช่หมากลุกแล้ว หมากลุกตรงไหนเนี่ย ไหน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 สร้างตะวันมึง ถ้าจะเข้าเบาแค่นี้เรา mechanic มันแล้วก็ตีดีกว่ามั้ง ลืมไปเลยเนี่ยว่ากูมีธนู นี่มัน อาจารย์ของ โมนาใช่ไหมเนี่ย มันต้องกลายร่างได้แน่ๆเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าทำไมเดาอะไรไม่เคยพลาดอุ้ยเท่จังอ่ะ เชี่ยคิงโคตรเท่ เท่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 เฮ้ย ชอบมากเลยเฮ้ยเท่อ้วนปุกลุกน่ารักดี ทำให้ปฏิกิริยาแช่แข็งเหรอ เอ้าไอ้ห่าไม่โดน เอ้าปฏิกิริยาแช่แข็ง ไม่ใช่เหรอทำอะไรผิดอ่ะต้องทำยังไงวะเนี่ย แบงเอาหมากลูกฟาดหน้ากูแล้ว กระหน่ำกูยับเลยนะ เห็นเล่นตัวกากหน่อยละกระหน่ำกูยับเลย ใครจะไปคิดว่าต้องมาเจอบอสวะ โอ้โห ควีนใช่ไหมต้องไปแช่แข็งควีนใช่ไหม ไม่เห็นได้เลย เก่งมากใช่ไหมเก่งมากใช่ไหมเก่งมากเหรอมึงเก่งมากเหรอเก่งมากเหรอ เก่งนักเหรอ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 มึงเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ เก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอเก่งนักเหรอกูแค่ใช้ตัวรองนี่กูกระทำชำเรากูนักเลยนะ แค่ใช้ตัวรองนี่คือตีกูยับเลยนะ ใช้ตัวที่มันไม่เก่งตีกูยับเลย อยู่ๆก็ได้รับบททดสอบ2อันเฉยเลยมึงได้ตายก่อนใช้งานแน่นอนไม่ต้องห่วงจะตีราชามังกรกูเข้าเหรอถามจริง เชี่ยมันตีกูยับดับเลยแม่งเขียน mechanic นี้ชิบหายเลย จะรักกันจนวันตายหรือไงฮะไม่ตายพร้อมกันมึงจะตายพร้อมกันใช่ไหมฮะได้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 ฟื้นไหมฟื้นไหมควีนอ่ะควีนจะฟื้นไหมสัตว์ตีนเหรอคนตีนเหรอวาลพูกิสโอเค อีตัวนี้มันดิ้นบ่อยเหลือเกินนะอีตัวโดนโคโค่เนี่ยดิ้นบ่อยเหลือเกินเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากไปเล่นพาวเวอร์เลยแม่งดิ้นบ่อยจัดแล้วก็ทฤษฎีที่บอกเขาบอกว่าอะไรนะหัวใจของดูรินมันเต้นเร็วขึ้นทุก <laughs> นึกถึงภาพที่แบบ พี่เจและคิโนเอาผ้าคลุมห่อตัวลูมีนนะ <laughs> มีมนั่นน่ะโคตรฮา อย่างน้อยๆพี่อัลเบโดแกก็ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะเว้ย อู้เคยคุยกันด้วยเหรออ๋อเจ้าหนูโดรินอยากเป็นแล้วก็อยากมาแทนที่ใช่ไหมมันต้องมี last boss ก่อนไหมแบบมันต้องมีแบบว่า แบบปัญหาก่อนที่จะรับลื่นไหมอ่ะ ผมกลับมาผมนึกว่ามันจะอัปเดตอะไรสักหน่อยแล้วแบบเรซินมีการเก็บประจุพลังงานเก็บไว้สำรองเงี้ยมึงก็ไปเอาโค้ดของไคซาเร็วมาใช้ก็ได้ทำไมมันไม่ทำวะ อยากเข้าใจว่าอยากให้สำรวจแต่แหมพวกกูก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นเนาะ แล้วร่างมนุษย์มันจะเป็นยังไงง่อยๆหรือว่าเป็นเด็กโง่ๆหรือยังไง แต่น่าจะเป็นโมเดลน่าจะปั้นโมเดลใหม่ให้เหมือนไอ้นั่นมั้งเทพไฟอะเทพไฟรุ่นแรกอะ
今年のウィンドブルーム祭のスターに
เวนตี้เหรอ เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
盛大な拍手を。
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
吟遊詩人の
เดี๋ยวเราดูได้นี่หว่า เพราะอะไรวะเขาดูเหมือนจะไม่ได้แข็งแกร่งแต่กลับเข้าใจกุญแจการต่อสู้ ใช้วิธีของเขาในการสนับสนุนทุกคนไม่ได้แข็งแกร่งเลย ก็แค่เทพพวกมึงนั่นแหละ ชิบหายแล้ว
それじゃあ
ปิดร้านแล้วปิดร้าน
僕の気持ちはこの歌で送らせてもらうよ。
วันนี้ปิดร้านเดี๋ยวเวนตี้มันเหมาเหล้าหมดไม่ได้ อ๋อคือเล่นไปด้วยแล้วเดี๋ยวก็ไปดูอัลเบโดที่กำลังฟื้นคืนชีวิตด้วยใช่ไหม แต่หลาย ๆ อย่างตอนนี้มันเริ่มจะ ชิบหายเรื่อย ๆ แล้วนะ มึงดูไม่เหมือนอัลเบโดเลยอะ วงแหวนแปรธาตุอะโอ้มันดู Fullmetal Alchemist เลยว่ะ อ๋อ นี่ไงฉากนี้ที่เป็นลำแสง แปรธาตุมันดูทั่วทั้งเมือง ว้าว ไอ้นี่นี่เองเหรอสวยจัง
無害の大地を。
โอ้ วงแหวนแปรธาตุข้าขอสร้างศิลาทัพปราด
18 の世界。20のパスを通り。
<laughs> ชิบหายเลยอ่ะ อู้ แล้วโลกใบนี้จะอนุญาตเหรอวะ
不朽のムクロを神聖なる血肉と化す。
ผมว่าอัลเบโดนี่ต้องโดนแน่ ๆ เลยโอ้ ถ้าเมืองไม่รู้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。
คิดซะว่าเป็นเอฟเฟกต์ในการทำวิดบูมแล้วกันวิดบูม โอ้ กูเข้าใจแล้วงบไปอยู่ไหนหมด <laughs> เข้าใจละงบไปอยู่ที่หมดนี่เอง อู้มันดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยน้องบินไปแล้วเหรอ ก็ว่าทำไมแอนิเมชันมันน้อยฉากมันดูแบบง่ายๆ
よかったでしょ？
อ๋อโอเค กลายเป็นใครอ่ะ เชี่ยมีปีกด้วยเหรอ เล่นได้แน่ ทำไมหน้ามันสกาลมุดจังวะ เล่นได้แน่นอนครับโมเดลมาเงี้ย เล่นได้ เดี๋ยวเปิดให้สุ่มแน่นอน แหมปั้นโมเดลมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ไหนดูรินแต่ว่าร่างกายเหรออ๋อ
でも構築されたばかりの体をしてどう決断して、
ที่อาเบโดแกอยากสร้างครอบครัวแล้วก็เข้าใจได้อยู่
多くの人からすると
เออ
さまざまな過程がある。
จริงจริงจริงแค่แม่มึงแม่ก็น่าสนใจชิบหายแล้ว
小さな店に根を僕たちは
แหม เออ นาเบลุสคืออะไร ไอผมก็สงสัยว่า เอ้ย นาเบลุส กูพลาดในเรื่องเหรอ อ๋อเปล่า ก็ยังไม่รู้นี่หว่า
生の失勢だよ。
ผู้ปกครองแห่งชีวิตเหรอ ชิบหาย อย่าบอกนะแม่งกลืนกินเทพแห่งความตายไปแล้วอะ
この間
โอ้
アリスさんが教えてくれた。
แปลว่าตัวตนที่ชื่อเนเบลุสเนี่ยนะ ให้เดาว่าตอนนี้มันน่าจะเหลือพลังน้อยมาก มีพลังแค่ควบคุมความเป็นไปของโลกหรือเปล่า
秘密が隠されている。
มัน แม่มดให้อะไรมาทีไรมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยฮะ แต่วันนี้มันไม่ต้องจ่ายค่าเหล้านะ จะเลี้ยงมาทำไมอ่ะ ก็ปกติเธอก็บินได้ไม่ใช่หรือไงตัวจริงมีปีกด้วยซ้ำอ่ะ
やっぱりお祭りって素晴らしいね。
เป็นภูตบ้านไหนบินไม่ได้วะ แต่เห็นหน้าไอ้ดูรินแล้วก็ดีปั้นโมเดลมาขนาดนี้มันก็ต้องให้เล่นได้แหละเนอะ จะทิ้งเป็น NPC เฉยๆมันก็แปลกๆวะ เดี๋ยวนะแล้ว quest หลักกูเล่นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว แล้ว quest เปิดพื้นที่เล่นยังไงอะ อาจจะมีหลงๆไปกับ Wuthering ที่แบบว่า gameplay มันสนุกครับผมมันเล่นได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็แค่นั้นอะ ผมอยากรอตั้งตารอเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันมานั่ง cast แล้วก็มานั่งอินไปกับมันมากกว่า ถ้าให้เล่นแบบ ชอบ detail ของโลกนี้ว่าแบบมันมีเรื่องเล่าวางทุกอย่างจนไปจุดเชื่อมกับอะไรบางอย่างแล้วมัน peak ขึ้นมาเงี้ยมันดีมันดี แต่ถ้ามึงอัปเดต gameplay ให้มันน่าเล่นกว่านี้มันจะดีมากเลย อย่างเช่นการสำรวจเนี่ยให้มันง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมให้ตายเถอะ ทำไมหน้าพี่แกมันเกย์จังวะ ฮะ ทำไมท่านดยุกกูเกมากเลยอ่ะโอ้โหปกติพี่แกอยู่ในป้อมปราการไม่ใช่เหรอคราวนี้ออกมาเจ้ย